ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินอีกแล้วนะครับพี่น้องขาวันนี้พามากินหนมจีนนะครับพี่น้อง พามากินหนมจีน น้ำยาตีนไก่ครับพี่น้องขา นี่ค่ะ ของ อร่อยมากครับพี่น้องขา มาจ้ะ มาเด้อ นี่ค่ะโอ้ยล้นเลย ดูสิมีตีนไก่มีเลือดนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักนะคะก็มี ผักอีตูนะคะพี่น้องค่ะ มาค่ะเปิดมือเลย มาเด้อพี่น้องค่ะ กินด้วยกันเลย มีถั่วนะคะ แตง ผักไม่แค่นี้วันนี้ วันนี้รู้สึกเวียนหัวไงไม่รู้บอกไม่ถูก เติม น้ำยาข้นๆเลย อืม อืม เส้นขาดแล้วเนี่ย อร่อย อืม กินช้อนมันไม่สะใจ พี่น้องค่ะ นานแล้วไม่ได้กินตีน อร่อย แกงใส่พริกแกงนะ พริกแกงอ่ะ เมื่อเช้ากินโจ๊ก กลางวันกินขนมจีนเนี่ย ขนมจีน อร่อยพี่น้อง อร่อย สัญญาไม่อยากทำคลิปยาวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้อร่อย แซ่บ ตามสไตล์สัญญา นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม แซ่บๆด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย